ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Awareness นะครับก้าวไปด้วยกันกับความตระหนักรู้ ก็ก่อนอื่นเลยอยากให้ทุกท่านผ่อนคลายสบายใจ ให้นึกว่าผมเป็นคนคนหนึ่งหรือว่าเป็นเพื่อนคนหนึ่งที่มานั่ง เล่าเรื่องราวแล้วก็แชร์ประสบการณ์ให้กับทุกท่าน และวันนี้ ภาระต่างๆที่ท่านมีก็อยากให้ทุกท่านวางลงด้วย แล้วก็กลับมานึกถึงจุดเริ่มต้นของการเริ่มออกเดินทางของพวกท่านที่จะไปสู่ความสำเร็จ แน่นอนว่าทุกท่านก็ต้องมีไอดอล ของตัวเอง ในแบบที่ทุกท่านเห็นว่า เขาเท่เขามีความสุขคุณภาพชีวิตเขาดี หรือท่านมองเห็นความสุขของเขา ถ้าเกิดโดยรวมแล้วคือความสุขเลย และเมื่อท่านเห็นความสุขของบุคคลที่ประสบความสำเร็จเหล่านั้น ก็ทำให้ท่านอยากจะเริ่มออกเดินทางก้าวไปสู่ความสำเร็จ เพื่อที่ท่านจะได้ความสุขเช่นกัน ใช่ไหมครับ และแน่นอนว่าผมก็เป็นหนึ่งในนั้น แต่สิ่งที่ผมอยากจะบอกทุกท่านก็คือ ในชีวิตของท่านจริงๆแล้วก็มีความสุขอยู่แล้ว ถ้าเกิดท่านสังเกตให้ดีๆ ถ้าเกิดท่านมองดีๆ ท่านก็จะเห็นความสุขที่มีในชีวิตท่านอยู่ และแน่นอนไม่ว่าจะเป็นการนั่งกินข้าวร่วมกัน หรือว่าการไปเที่ยวน้ำตก หรือว่าไปเที่ยวที่ใดก็ตามด้วยกัน มันก็ทำทุกท่านก็พอจะมีความสุขอยู่แล้ว ใช่ไหมครับ และแน่นอนว่าถ้าเกิดวันหนึ่งที่ท่านประสบความสำเร็จ แต่ความสุขที่ท่านเคยมีมันหายไป ท่านคิดดูว่าอย่างเช่นตัวอย่างนะครับ ก็คือ ถ้าเกิดในวันที่ท่านได้โล่ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกเลย ที่ไม่มีผู้ใดเคยได้มาก่อนเลย เอาโล่นั้นนะมอบไปกับท่าน ว่าใหญ่ที่สุดในโลกแล้ว แต่ไม่มีใครร่วมฉลองกับท่านเลย ท่านถือโล่อันนึงแล้วก็ มองไปทางไหนก็ไม่มีใคร บ้านให้กลับก็กลับไปที่บ้านก็อยู่คนเดียว ทำทุกอย่างคนเดียว ไม่มีใครให้โทรหา ไม่มีเพื่อนสักคน ไม่มีอะไรเลย ท่านต้องการไม่ความสำเร็จแบบนั้น และแน่นอนนะครับว่าสิ่งที่ผมอยากบอกทุกท่านว่า ความสุข เป็นสิ่งที่ไม่ควรนำไปแลกเลยกับความสำเร็จ ระหว่างทางที่ท่านเดินท่านก็ควรนำความสุขของท่าน เสพไปด้วยแล้วก็เดินไปด้วย เดินเสพสุขไปแล้วก็ไปสู่ความสำเร็จเรื่อยๆ ความสำเร็จมันไม่ได้สำคัญถึงขนาดว่าจะต้องพลีชีพเพื่อมัน เพราะความสำเร็จมันเป็นเพียงแค่ สิ่งหนึ่งในชีวิต เป็นแค่ช่วงหนึ่งในชีวิต และชีวิตพอท่านเดินมาถึงจุดนี้ ท่านก็เห็นแล้วว่าคนที่สำเร็จและคนที่ล้มเหลว ในห้องเรียนนั้นก็ไม่ได้เป็นสิ่งที่จะตัดสินได้เลยว่าจะมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ก็มีบางคนที่ถ้าเกิดเรียนติดหมอก็เพียงเท่านั้น แต่มันก็ไม่ทั้งหมด มันก็เป็นสัดส่วนที่น้อยมากจริงๆ แต่ชีวิตคนหลายคน ก็ต้องทำงาน ดิ้นรน เพื่อที่จะไปสู่ความสุข สิ่งที่ผมอยากจะบอกทุกท่านก็คือ ความสุขที่ท่านมี มันมีค่ายิ่งกว่าความสำเร็จซะด้วยซ้ำ เพราะความสำเร็จเหล่านั้น มันจะปราศจากความหมายเลย ถ้ามันเป็นสิ่งที่ไม่มีความสุข และตอนนี้ท่านก็รู้แล้วใช่ไหมครับว่าจริงๆอ่ะท่านต้องการอะไร มันคือความสุขต่างหากที่ท่านต้องการ ความสำเร็จมันเหมือนกับ แค่เป็นสิ่งที่คิดว่าถ้าเกิดได้มาแล้วจะมีความสุขก็เท่านั้นแหละ แต่มันก็ไม่ได้บ่งบอกเลยว่ามันจะให้ความสุขได้จริงๆ ผมเลยอยากให้ทุกท่านรักษาความสุขที่ทุกท่านมี แต่ถ้าเกิดท่านต้องการความสำเร็จ ท่านก็อย่าละทิ้งความสุขด้วย ก็คือเดินไปเรื่อยๆพร้อมกับความสุขเลย และท่านก็จะไปสู่ความสำเร็จที่มีเพื่อนร่วมฉลองด้วย และท่านก็จะไปสู่ความสำเร็จและความสุขที่ท่านต้องการ และผมก็ขอแสดงความดีใจกับท่านตั้งแต่วันนี้เลย เพราะท่านเข้าใจอะไรบางอย่างในชีวิตแล้ว เพราะท่านรู้แล้วว่าจริงๆท่านต้องการอะไร และท่านก็เดินไปพร้อมกับความสุข แล้วก็ไปสู่ความสำเร็จ และความสุขมันเป็นสิ่งที่ทุกคนทั้งโลกต้องการ และเมื่อท่านค้นพบความสุขและความสำเร็จแล้ว ก็อยากให้ทุกท่านกลับมาแบ่งปันเรื่องราวให้กับคนที่เขาก็ต้องการความสุขและความสำเร็จเช่นเดียวกับท่านด้วยนะครับ เพราะมันจะเป็นวิทยาทานมากมาย ให้คนรุ่นหลังได้เดินไปสู่ความสำเร็จและความสุขเช่นกัน และวันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ